สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในการเลี้ยงนกเขาใหญ่ ต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ เอา เจ้า นิ้วหลอดออกผึกอีกนะครับ เข้าพเนียดเป็นครั้งที่ห้านะครับ ตอนแรกว่าจะเอาเจ้าสองนะครับ พอดีเจ้าสองเขา ถ่ายขนนะครับ น่าจะพักอีกนานเลยนะครับ ก็เลยต้องพักนกต่อตัวหลักไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเอานกผึกออกผึกกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะ เอาเจ้านิ้วหลอดเข้าพเนียดก่อนนะครับผม มามามา ยืดเส้นยืดสาย โอเคครับ ตอนนี้ก็ เจ้านิ้วหลอดก็เข้าพเนียดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่หมายนะครับผม ไปครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ ใส่เจ้า นิ้วหลอดเสร็จแล้วครับ อยู่ในพุ่มนู่นนะครับ ไม่รู้จะขันหรือเปล่าครับ นกใหม่ครับ เข้าพเนียดเป็นครั้งที่ห้านะครับ โอเคครับ มาลุ้นกันว่าจะมีนกมาเข้าร่วม เจ้านิ้วหลอดหรือเปล่าครับ ดูนะครับ ผมใส่ต้นนู้นนะครับ เดี๋ยวจะให้อาจารย์ทุกท่านชมบรรยากาศโดยรวมนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้จะเป็น ป่าหย่อมๆนะครับ นี่ครับ นกป่าจะขันอยู่ข้างในนู่นนะครับ อากาศโดยรวมครับผม เจ้านิ้วหลอดยังเงียบอยู่ครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันยาวๆครับผม นี่แหละครับ ขันนะครับ นู่นนะครับ อยู่ในพุ่มนู่นนะครับ ขันนะครับ อีกาก็เยอะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเจ้านิ้วหลอดจะหมานหรือเปล่าครับ จะมีนกเข้าร่วมหรือเปล่าครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็จะได้ย้ายเจ้านิ้วหลอดแล้วนะครับ ไม่มีนกป่าโต้นะครับ เจ้านิ้วหลอดก็ ขันยูนเรื่อยๆอยู่นะครับ มีขันยูนมีเรียกอยู่นะครับ นะครับยังเรียกอยู่ครับ จะย้ายเขาแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวย้ายไปเล่นแถวใกล้ๆบ้านนู่นนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็ย้ายมาเล่นใกล้ๆบ้านแล้วนะครับ เจ้านิโรดก็ขันอยู่เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะให้อาจารย์ทุกท่านชมฟังเสียงขันยูนเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เจ้าวัวแต้มก็ขันยูนเรื่อยๆนะครับ นกใหม่ครับนกใหม่ เดี๋ยวให้อาจารย์ทุกท่านชม ไปพร้อมๆกันนะครับ เจ้าวัวแต้มกับ เจ้านิ้วหลอดนะครับ นะครับ นี่คือเจ้าวัวแต้มนะครับนกสองเดือนเศษๆนี่นะครับ เสียงขันยูนถือว่า ไพเราะใช้ได้นะครับ นะครับผมนั่งอยู่ใกล้ๆนะครับ เขาก็ขันยูนเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ก็จะพาอาจารย์ทุกท่านมาชม เสียงขันโยนลูกใหม่ด้วยนะครับ เจ้าวัวแต้มนะครับ สองเดือนกว่านะครับ อายุกงครับ ประมาณสองเดือนนิดๆนี่นะครับ เสียงขันโยนเพราะๆครับผม ขันเต็มเสียงแล้วนะครับ ฟังเสียงขันโยนเข้าไปเรื่อยๆนะครับ โอ้มีสองห้อยด้วยครับ เจ้าวัวแต้ม โอเคครับ ตอนนี้ก็จะได้เวลาเก็บเจ้านิ้วหลอดแล้วนะครับ เล่นกันมาตั้งแต่เช้านะครับ ก็หลายชั่วโมงอยู่นะครับ เจ้านิ้วหลอดก็ขันยูนเรื่อยๆนะครับ ขันโต้กับเจ้า บัวแต้มนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะได้เวลา เก็บเขาลงมาก่อนนะครับผม เดี๋ยวค่อยออกผึกใหม่นะครับ เก็บเจ้านิ้วหลอดครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เก็บเจ้านิ้วหลอดลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะ เอาเจ้า อ่านิ้วหลอดเข้ากรงก่อนนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเล่นดีนะครับ ก็ เล่นกันตั้งแต่เช้านะครับ ไปสองหมายนะครับ หมายแรก เจ้านิ้วหลอดก็ มีขันโยน มีขันเรียกนะครับ ก็ถือว่า ผ่านอยู่นะครับ หมายแรกไปไกลอยู่นะครับ ก็เขาก็ยัง ขันโยนขันเรียกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเก็บเจ้านิ้วหลอดก่อนนะครับผม มานิ้วหลอดมา เก่งมาก เล่นดีมากลูก นะ เข้าบ้านเข้าบ้านมานี่ มาแล้วมาแล้ว เข้าง่ายนะครับ สำหรับเจ้าที่โดดเข้าพเนียดง่ายออกง่ายนะครับ นี่นะครับตัวตนของเขานะครับ <laughs> เห็นไหมเนาะ <laughs> เข้าพเนียดเป็นครั้งที่ห้านะครับ นอนกับพเนียดหนึ่งคืนนะครับ สำหรับเจ้านิ้วโหลดนะครับ เป็นนกที่เล่นง่ายอีกหนึ่งตัวนะครับ ขึ้นแป๊บเดียวก็ขันนะครับ หมายแรกไปก็ ไม่มีนกป่านะครับไม่มีนกป่าสู้นะครับ อย่างมากนะครับช่วงนี้ก็ จะต่อนกยากหน่อยนะครับเพราะว่านก เข้าฝูงแล้วนะครับเริ่มเข้าฝูงกันแล้วนะครับ นกก็จะจับคู่ บางบางที่ก็จับคู่นะครับ ส่วนมากก็จะเข้าฝูงนะครับ ก็จะต่อยากนะครับแล้วก็อากาศก็จะร้อนด้วยนะครับช่วงนี้ครับ เล่นไม่ได้ทั้งวันนะครับ ครึ่งวันก็พอนะครับ เดี๋ยว โอกาสหน้าค่อยฝึกกันใหม่นะครับพรุ่งนี้นะครับน่าจะได้ฝึกอีกนะครับ แต่ว่า อาการของเจ้า สองนะครับ ก็เดี๋ยวจะดู อีกทีนะครับเพราะว่า ขนวัวเขาขึ้นเต็มหน้าเลยนะครับสำหรับเจ้าสองนะครับ นกต่อตัวหลักผมก็เลยไม่อยากเอาเขาออกนะครับ ให้เขาพักผ่อนก่อนนะครับก็เดี๋ยวดูอาการก่อนครับสักวันสองวันนะครับถ้า แต่ว่าเขาก็ยังขันนะครับยังขันยังเรียกยังคูอยู่นะครับ อ่าโอเคครับ คลิปนี้ก็จะลา อาจารย์ทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามช่องวุฒิเขาใหญ่สาย สอง ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้จะลา ไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม